เบอร์ วันนี้ไปไหนกัน
วันนี้ก็มาเดินแถวนี้ไง เราอยากมาถ่ายรูปที่นี่ตั้งนานแหละ ก็เลยชวนแกมาด้วย
ถ่ายอะไรอะ
หน้าต่าง มันดูเป็นธรรมดานะ แต่ว่า พออยู่คู่กันแล้วมันน่ารัก
ปกติมาถ่ายกับใครอะ
ปกติเคยมากับพ่อครั้งแรกรอบหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาคนเดียวแหละ เดินแถวเนี้ย เราชอบมาเดินเล่นๆแถวเนี้ย แต่ก็ พาเพื่อนมาบ่อยเหมือนกันนะ เลยชวนแกมาด้วยไง
แล้วทำไมพ่อถึงพามาที่เนี่ย
คือเราเรียนอยู่แถวนี้ แล้วพ่อเราก็ชอบพวกแบบงานอาร์ตอะไรเงี้ย ก็เลยแบบพามาเดินเล่นแถวนี้เหมือนกัน ใช่ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาตลอดเลย
งั้นคำว่าเพื่อนสำหรับแกคืออะไรอะ
เพื่อนเหรอ ก็ คงเป็นคนที่เราไว้ใจได้ อยู่ด้วยแล้ว happy ไปไหนไปกันอะไรอย่างงี้มั้ง
ต้องทำอะไรถึงจะไว้ใจได้
ก็ คนที่เราอยู่ด้วยแล้วแบบรู้สึกปลอดภัยหรือเขาดูแลเรา เราดูแลเขาอะไรเงี้ย
เราเมื่อไหร่เราจะได้เป็นเพื่อนสนิทแกอะ
เพื่อนสนิทเหรอ เอางี้ถ้าแกหาดอกไม้สีขาวให้เราถ่ายได้อะเราให้เป็นเพื่อนสนิทเลย
แล้วเบอร์เคยมีคนที่เกินกว่าเพื่อนสนิทปะ
ก็เคยนะ เหมือนเวลามันสนิทมากๆอะ แล้วเขามาทำดีกับเราดูแลเราเป็นพิเศษอะไรเงี้ย มันก็เหมือนล้ำเส้นคำว่าเพื่อนแหละ ก็เหมือนแบบ ทำอะไรให้เรา เหมือนที่เขาไม่ได้ทำกับคนอื่นหรือว่า เวลาเราไม่สบายเขาเป็นคนแรกที่มาหาเรา หรือว่านึกถึงเราคนแรกอะไรประมาณนั้นอะ
วันนี้เบอร์ได้รูปเยอะไหม
ก็เยอะแล้วนะ
แล้วจากที่ไปมาเบอร์ชอบที่ไหนมากที่สุด
เราอ๋อ น่าจะแถวบางรักนะ
งั้นครั้งหน้าเรามากันใหม่ปะ
มาดิ ก็เป็นเพื่อนกันแล้วนี่ ว่าแต่แกถามเยอะจัง เราไปถ่ายรูปกันค่ะ
ล้ำเส้นแบบเนี้ยฉันดูว่ามากไป ต้องขอพูดอะไรหน่อยนิดหนึ่ง เพื่อนแบบนี้ไม่เอาไม่คบขอลบคำว่า friend อย่างเธอเนี่ยชัดเจนต้องเรียกว่าแฟนได้เท่านั้น เพื่อนกันเขาไม่ทำให้รู้สึก แอบไว้วัน ก็คงต้องลบเธอจากเพื่อนกัน เลื่อนขั้นมาเป็นแฟน